ว่าหมอปลาและน้ำฟ้าไม่สามารถที่จะไปจับ อารัชชีได้แล้วใช่หรือไม่หรือมันจะจบแค่นี้ นะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มทนายความบางกลุ่มตั้งตัวขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนา นะอ้างว่า
อยากจะบอกว่าทนายกองทัพธรรมเนี่ยคือทนายอนันต์ชัย ถ้าวัดไหน โดนบุคคลเหล่านี้กระทำการอย่างนี้แจ้งผมมาผมจะจัดการให้แต่วันนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านขอไว้ผมก็เลยต้องยุติบทบาทเพียงเท่านี้เพื่อเป็นอภัยทานให้กับทุกๆคนนะครับ
นะอ้างว่าจะดูแลทุกวัดทั่วราชอาณาจักรนะกลุ่มใครก็ไม่รู้มีนักกฎหมายเยอะแยะมากมายไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยต่อไปเนี่ยหมอปลาบุกวัดไม่ได้แล้วเข้าไปในวัดไม่ได้แล้ว นะพระนอกรีตก็ อยู่กันสบายใช่ไหมกินหมูกระทะก็ได้ใช่ไหมดื่มเหล้าก็ได้ใช่ไหมดื่มเบียร์ก็ได้ใช่ไหม
แล้วฝากบอกทนายเดชานะอย่ามาเสือกเรื่องของผมเรื่องนี้เลยนะผมเอาจริงนะ ผมบอกว่าผมสัมภาษณ์เรื่องของผมห้ามเอาคดีผมไปวิจารณ์เด็ดขาด ผมไม่ชอบ ทนายคนไหนก็เหมือนกันของใครของมัน ให้ใส่ Converse ทางใครทางมัน อย่ามาวิจารณ์คดีผมเวลาผมวิจารณ์คดีตำรวจแล้วแต่ละคนเนี่ยจะเป็นจะตาย นะครับผมมาตำรวจดีผมชมเชยตำรวจชั่วมันต้องกำจัดผมเป็นทนายอดีตผบตรนะ ทุกวันนี้ยังเป็นทนายตำรวจอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคดีของผมเนี่ยอยู่บนความถูกต้อง เป็นธรรม ไม่ได้ทำด้วยความสะใจ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกไอ้ทนายพวกหิวแสงแมลงเม่าทั้งหลายเนี่ยอย่ามาเสือกเรื่องของผมไม่ว่าจะเป็นใคร คดีคุณก็ทำไปคดีผมก็ทำไปใครมาวิจารณ์คดีผมให้ออกชื่อมาผมจะได้ฟ้องถูกคนนะครับผมมาไม่ยุ่งเรื่องของใครแล้วทำมาหลายครั้งแล้วนะ แต่ผมไม่อยากจะไม่อยากจะไปยุ่งแต่คราวนี้มาว่าผมกลางมาว่าผมกระจอกผมทนไม่ไหว
ไม่รู้เรื่องอย่าไปกล่าวโทษหมอปลาแต่ถ้าต้องการจะกล่าวโทษหมอปลาก็ต้องไปเตรียมพยานหลักฐานมาว่าหมอปลามีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่ยืนยันว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะครับนะไปหาหลักฐานก่อนนะครับถ้าเดินไปเฉยๆเลยอยู่ดีๆดูข่าวดูทีวีเสร็จแล้วไปแจ้งความเลยอันนี้ระวัง ระวังถ้าไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดได้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นการแจ้งความเท็จได้ก็ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะครับว่าวันนี้นะครับความคืบหน้าเนี่ยคนที่ไปแจ้งความหมอปลาเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรบ้างว่าหมอปลาทำผิดนะครับต้องมีพยานหลักฐานนะครับการดำเนินคดีนะครับ กับหมอปลาต้องมีพยานหลักฐานว่าเขาทำอะไรผิด นะครับนะ ข้อหาแรกพรบคอมข้อหาต่อมาใส่ความคณะสงฆ์ ใส่ความคณะสงฆ์ก็คือการใส่ความคือยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายนะยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายนะครับว่าหมอปลานั้น ในทางร้ายทำให้หลวงปู่หรือคณะสงฆ์หรือพระภิกษุคณะสงฆ์เนี่ยตามกฎหมายหมายถึงพระภิกษุก็ได้ คณะสงฆ์ก็ได้นะครับที่มีการบวชโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปต้องดูว่าหมอปลาไปใส่ความใครการใส่ความคือการยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายทำให้พระได้รับความเสียหายนะเราไปดูตามคลิปไปดูหลักฐานหมอปลามีการยืนยันข้อเท็จจริงไหมว่าพระองค์ไหนชั่วเลวอะไรต่างๆมีการยืนยันไหม นะถ้ามีการยืนยันก็นะอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้แต่ก็ต้องดูว่า นะ พระองค์นั้นเลวชั่วจริงหรือไม่อย่างไรถ้าเป็นความจริงเป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับเป็นพระเป็นเจ้าอันนี้ก็หมอปลาไม่มีความผิดมีกฎหมาย อาญาคุ้มครองอยู่ในมาตราสามสองเก้า สามสามศูนย์ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะวิจารณ์บุคคลนะเช่นพระเช่นอะไรต่างๆพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะกรณีนี้นะประชาชนทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้าหรือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวและเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงก็ได้รับการยกเว้นโทษตามมาตราสามร้อยสามสิบวรรคสองนะครับก็ว่ากันไปว่านะการกระทำของหมอปลาจะผิดกฎหมายหรือไม่อันนี้เราเป็นการให้ความรู้คนที่จะตัดสินว่าหมอปลาผิดหรือไม่คือศาลยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ศาลโซเชียลอันนี้ฝาก นะฝากบอกไว้ก่อน นะข้อหาต่อไปทำพยานหลักฐานเท็จในชั้นตำรวจ นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาตราหนึ่งเจ็ดเก้า ทำพยานหลักฐานเท็จต้องพิสูจน์ให้ได้นะ นะหมอปลาเนี่ยทำพยานหลักฐานเท็จให้เจ้าพนักงานหลงเชื่ออย่างไรเจ้าพนักงานก็คืออะไรเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับคนที่ไปแจ้งความต้องพิสูจน์ให้ได้มีพยานหลักฐานอะไรหลักฐานอะไรเท็จหลักฐานอะไรจริงนะครับก็มีหน้าที่ต้องไปพิสูจน์ นะครับว่าหลักฐานอะไรเท็จบางคนบอกจัดฉากจัดฉากยังไงครับ นะใครเป็นคนจัดฉาก นะเอ่ออะไรต่างๆนะล่อซื้อล่อจับอะไรยังไงต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ การแจ้งข้อหานี้เป็นความผิดตามภาคสองนะครับ นะเพราะฉะนั้นการจะแจ้งข้อหาคุณต้องมีหลักฐานนะ นะเวลาเดินไปที่โรงพักไปแจ้งความเนี่ยต้องเตรียมหลักพยานหลักฐานไปด้วยอันนี้ก็ฝากไว้นะครับมีหลักฐานอะไรที่กล่าวหานะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ามีการทำพยานหลักฐานเท็จนี่ในชั้นตำรวจเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อหาที่แรงมาก นะครับนะ ข้อหาต่อไปซ่องโจรครับห้าคนขึ้นไปนะกระทำความผิดในภาคสองภาคสองของกฎหมายอาญาก็คือข้อหาพยานหลักฐานเท็จเพราะฉะนั้น นะเอ่อคนที่ไปกล่าวหาหมอปลาว่าซ่องโจร นะมีการกระทำอะไรต่างๆที่มันดูแล้วผิดกฎหมายอย่างไรนะครับก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะซ่องโจรนี่ข้อหาร้ายแรงนะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละข้อหาเนี่ยคนที่กล่าวหาก็ต้องมีพยานหลักฐานนะ รับรองในการร้องทุกข์ถ้าไม่มีนะครับแล้วพิสูจน์ไม่ได้หมอปลาได้รับความเสียหายก็ฟ้องกลับได้ นะครับก็หาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นนะครับก็ว่ากันต่อไปมีข่าวว่าสำนักพุทธจะมีการเช็คบิลย้อนหลัง ที่หมอปลาไปจับพระสึกมานะ พระกินเหล้าพระนอนกับสีกาเสพเมถุนต่างๆเนี่ยทำได้ไหม นะก็ถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินก็ทำได้แต่ก็ต้องดูว่าการกระทำของสำนักพุทธที่จะมอบนิติกรไปแจ้งความเนี่ยมีพยานหลักฐานไหมและหมอปลาทำผิดหรือไม่ นะถ้าทำผิดมีพยานหลักฐานเพียงพอก็แจ้งความได้แต่ถ้าหมอปลาไม่ได้ทำผิด สำนักพุทธศาสนาหรือใครที่ไปแจ้งความกับหมอปลาก็อาจจะโดนหมอปลาสวนกลับได้คดีนี้ ที่ผ่านมาหมอปลาได้เป็นการจับพระสึกต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยจะผิดหรือถูกกฎหมายอันนี้ผมไม่ทราบเป็นหน้าที่ของศาลที่ต้องตัดสินส่วนสำนักพุทธศาสนา จะไปแจ้งความก็ต้องดูเจตนาของหมอปลาว่าที่ผ่านมาเขามีเจตนาทำลายพระพุทธพระพุทธศาสนาหรือทำลายพระนอกรีต ต้องแยกให้ออกนะฮะ คือบุคคลรับผิดทางอาญาก็ต่อเมื่อ นะกระทำโดยมีเจตนาร้าย นะครับมีเจตนาร้ายต่อพระพุทธศาสนา นะครับต่อวัดต่อสงฆ์ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยสำนักพุทธก็ต้องไปดูว่าคุณได้ทำหน้าที่เต็มที่หรือยังที่ผ่านมาเนี่ย เพราะคุณไม่ได้ทำหน้าที่ใช่ไหมหมอปลาจึงต้องไปบุกตามวัดต่างๆเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันต่อไปนะครับว่าคดีเก่าๆที่เช็คบิลหมอปลานั้นน่ะหมอปลาทำผิดหรือไม่ นะดูเจตนาของหมอปลาว่าทำผิดหรือไม่ นะถ้าทำผิดมีพยานหลักฐานชัดเจนนะก็ดำเนินคดีไปแต่ถ้าหมอปลา นะทำโดยมีเจตนาดีไม่มีการกระทำความผิดแต่อย่างใดแต่ไปแจ้งว่าหมอปลาทำผิด นะหมอปลาก็สามารถแจ้งความกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ติดตามกันต่อไป ว่าหมอปลาและน้ำฟ้าไม่สามารถที่จะไปจับ อารัชชีได้แล้วใช่หรือไม่หรือมันจะจบแค่นี้ นะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มทนายความบางกลุ่มตั้งตัวขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนา นะอ้างว่าจะดูแลทุกวัดทั่วราชอาณาจักรนะกลุ่มใครก็ไม่รู้มีนักกฎหมายเยอะแยะมากมายไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยต่อไปเนี่ยหมอปลาบุกวัดไม่ได้แล้วเข้าไปในวัดไม่ได้แล้ว นะพระนอกรีต ก็ อยู่กันสบายใช่ไหมกินหมูกระทะก็ได้ใช่ไหมดื่มเหล้าก็ได้ใช่ไหมดื่มเบียร์ก็ได้ใช่ไหมเอาผู้หญิงมานอนในวัดก็ได้ใช่หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมต้องติดตามมาต่อไปว่าเอ้ยอยู่ดีๆมีกลุ่มทนายความขึ้นมา กลุ่มนักกฎหมายมาปกป้องวัดทั่วราชอาณาจักร วัดทุกวัดเนี่ยบางวัด พระบางรูปก็มีการกระทำที่มันนะฝ่าฝืนต่อพระธรรมวินัยเช่นนอนกับผู้หญิงดื่มเหล้าเสพยา นะเมาแล้วขับขนาดวันวิสาขะยังมีพระเมาแล้วขับเลยเพราะฉะนั้นถ้าวันข้างหน้ามีทนายขึ้นมาปกป้องทุกทุกวัด นะการตรวจสอบพระนอกรีตจะทำอย่างไรเพราะกลายเป็นว่าอ่าพระเริ่มจะมีทนายความแล้ว นะเออก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปนะครับว่าสังคมจะเอายังไงพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรวันนี้ผมทนายเดชาก็มาให้ข้อคิดกับสังคม นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะมือปราบสัมภเวสีนะมือปราบอารัชชีอย่างหมอปลา นะงานนี้จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้หรือไม่ ความดีก็คือความดี นะความชั่วก็ความชั่ว นะเพราะฉะนั้นมันแยกออกจากกันหมอปลาก็มีทั้งสิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์และสิ่งที่ก้าวข้ามและสิ่งที่ผิดพลาดไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ลองตัดสินใจดูว่า เราควรจะมีคนอย่างหมอปลาอยู่ในสังคมไหม นะท่านก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะว่าเราควรจะมีหมอหมอปลาไหมอยู่ในสังคมเรา หรือไม่ต้องการคนแบบนี้ นะ นะพี่น้องคิดว่ายังไงอ่ะควรจะมีหรือไม่ นะครับกระแสมาแล้วก็หมดไปอย่าลืมนะครับวันนี้ความผิดพลาดของหมอปลาก็คือการเข้าไปนะที่หลวงปู่แสงซึ่งหมอปลาไม่รู้ว่าเป็นพระที่ป่วยหรืออาพาธ นะความผิดครั้งนี้จะถึงขนาด ทำให้หมอปลาต้องติดคุกหรือไม่ติดตามกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผม